สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง LALALACE ในช่วง Monthly Roster เป็น roster ประจำเดือน May นะคะ หรือว่าพฤษภาคมนั่นเองทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายปลายเดือนพฤษภาแล้วนะคะ ก็ roster ในเดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก นอกจากที่มิ้นจะไปสลับเอา flight นู้น flight นี้เข้ามาเอาวันหยุดเข้ามาเนี่ย ก็มีการโดนตัด flight กันหลายรอบมากทุกคน จนทำให้ไปไปมามาจากบินแบบ เจ็ดสิบหก ชั่วโมง เหลือ หกสิบเก้า ชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วก็เดือนเนี้ยเป็นเดือนแห่งพายุฝนฟ้าคะนองทั้งหลายนะ คือเป็นการออกไปบินแบบขับรถออกจากบ้านก็เจอฝน แล้วก็บินอยู่บนเครื่องก็เจอฝน กลับบ้านก็เจอฝนนะคะบวกกับเจอหลุมอากาศแบบเจอ turbulence เยอะมากๆนะคะ ในแทบทุกวันของการไปบินเลย ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเดือนที่บินแบบคลื่นไส้แทบทุกวัน บินทั้งหมดตั้งแต่แรกเนี่ย roster เปิดมาที่ เจ็ดสิบหก ชั่วโมงบิน แต่ว่าจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดทั้งมวลในเดือนเนี่ย มันก็เลยเหลือแค่ หกสิบเก้า ชั่วโมงนิดๆ แล้วก็ flight day ตอนแรกมีออกไปทำ flight สิบหก วัน ก็เหลือแค่ สิบสี่ วันนะคะทุกคน แล้วก็ standby จาก สาม วันในตอนแรกเป็น หก วันค่ะ แล้วก็ day off จากได้ สิบเอ็ด วันตอนแรกก็เหลือ สิบ วัน แล้วก็วันที่มิ้นสามารถไปสลับ duty ของมิ้นได้อะมิ้นสลับไปทั้งหมด เก้า วันเลยทุกคน ก็สลับได้เยอะเหมือนเดิมนะคะ วันแรกของพฤษภาคมค่ะทุกคน เป็นวัน off ค่ะ มาถึงก็ off เลยเนาะแบบชิลๆเนาะ วันที่สองก็มีเป็น standby นะคะทุกคน ตั้งแต่ตีสองถึงบ่ายหนึ่งครึ่ง ซึ่งจริงๆมินชอบ standby เวลานี้นะ มันเป็นอะไรที่แบบกำลังดี เพราะว่ามินเป็นคนตื่นเช้า สมมติว่าเขาเรียกไปบิน duty เช้า เช่นสมมติเขาอาจจะโทรมาตีสองหรือตีสามให้ไปบิน duty แบบตอนตีห้าหรือหกโมงเนี้ย ก็คือเราเราแบบเราตื่นได้อยู่แล้วนะตอนนั้น วันที่สามเนี่ยจริงๆอ่ะมินต้องไปบินยะโฮบารูทุกคน ประเทศมาเลเซียนะคะ แต่ว่ามีอยู่ๆมีคนทักไลน์มาว่าเขาว่าอยากบินกับเพื่อนเขาเหมือนว่าเป็นเพื่อนในรุ่นเดียวกันนั่นแหละ แล้วแบบอยากไปบินด้วยกัน แล้วเขาก็เลยมาขอมินบอกว่าขอเอาเดนปาซ่าหรือว่าบาหลีเนี่ยมาสลับให้มินได้ไหม ให้มินเอาเดนปาซ่ามา แล้วเขาอะเอายาโฮบารูของมินอะไป เออ สุดท้ายมินก็แบบเฮ้ย ชั่วโมงเดนปาซ่ามันเยอะกว่ายาโฮบารูแบบตั้งเกือบเท่าตัวเลย เออ นั่นแหละ มินก็เลยรับมาได้ค่ะ รับมาเลย ก็ไป report ตอนตีห้าสิบห้านะทุกคน ทำ flight เป็น flight ยาวนะ แบบ flight ค่อนข้างยาว ก็ขาละสี่ชั่วโมงกว่ากลับมาก็เลยตอนบ่ายสามครึ่งนะคะ ก็กลับมา มินรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีมากที่มินเอา flight ยาวเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือน เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน พอไปปลายเดือนอะชั่วโมงการบินของมินเริ่มหดลงเรื่อยๆ ต่อมาวันที่สี่ค่ะทุกคน ก็จริงๆแล้วอะมินอะเอา flight บ่ายไปสลับกับ flight เช้ามา แต่ด้านแบบพอใกล้ๆถึงวันอะ roster มันเปลี่ยนให้มิ้นอะกลับไปบินเป็น flight บ่าย เออ จาก flight เช้าที่มิ้นแลกเข้ามาได้ มิ้นก็เลยโดนเปลี่ยนกลับไปเป็น flight บ่าย report ตอนประมาณเกือบบ่ายหนึ่งนะคะ ไปที่กระบี่แล้วก็นครพนมทุกคนกลับมาก็ตอนแบบ สองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มเลยคือดึกมาก เพราะว่าเราออกดึกบวกกับ ช่วงเวลาในการ transit อ่ะก็แอบยาวนานนิดนึงเนาะเพราะว่ามีอยู่ขาหนึ่งอะ transit หนึ่งชั่วโมงได้อืมเลยทำให้แบบ วันนั้นอะ duty เราจบช้านั่นเอง วันที่สี่เนี่ยมีเรื่องเล่าก็คือวันนั้นอะฝนตกหนักมากมิ้นจำได้เลย flight กระบี่มิ้นอะเท็กซ์คุยกับเพื่อน เพราะว่าเพื่อนมิ้นอะไป flight ช่วงบ่ายๆเหมือนมิ้นเนี่ยแหละไป flight กระบี่เหมือนกัน แต่ว่าแบบ บอกว่าเออเนี่ย ขนาดถ้ามิ้นอะจะคลื่นไส้อาเจียนเพราะแบบเออไอ turbulence อะตกหลุมอากาศอะแล้วเพื่อนมิ้นจะเหลืออะไร เพราะว่ามันเป็นคนเมาเครื่อง คือ เพื่อนมิ้นเป็นแอร์ที่นี่ที่แรกเป็นเพื่อนในรุ่นนะคะ แล้วนางก็แบบเป็นเอ็นดูนางอะคือนางอะเมาเครื่องตั้งแต่เริ่มบินอาทิตย์แรกๆ มิ้นก็เลยแบบพยายามแนะนำ trick นู่นนี่อะไรเงี้ยที่ทำให้แบบช่วยได้บ้างเรื่องแบบการเมาเครื่องของเพื่อนอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ อันนี้แบบแชร์ให้หลายๆคนฟังนะ ถ้าเรากินยาที่เหมือนอารมณ์เหมือนยาคนเมาเรือเมารถอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วอะยามันจะออกฤทธิ์หลังจากการกินอะสามสิบนาที เพราะฉะนั้นอะเราต้องกินล่วงหน้านั่นเองเนาะ ก็แชร์เป็นความรู้สำหรับหลายๆคนที่เผื่อแบบจะเดินทางอะไรเงี้ย ก็กินมาก่อนหน้าที่จะขึ้น flight บวกกับยาบางตัวมันมีฤทธิ์ทำให้ง่วงด้วยนะ เผื่อใครแบบ land ไปแล้วไปเช่ารถขับต่อก็ระวังนิดนึงนะคะ ต่อมา วันที่ห้ากับวันที่หกเนี่ยเป็น duty ติดต่อกัน คือ flight บินแบบข้ามคืน ข้ามคืนก็คือมิ้นท์ไป report วันที่ห้าตอนสองทุ่มสี่สิบทุกคน เพื่อที่จะไปกัวฮาตินะคะทุกคนประเทศอินเดีย เป็นครั้งแรกที่ไปทางอินเดียโซนแบบเหมือนอินเดียอีสานนะ อินเดียตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเมืองแห่งอารยธรรมหนึ่งที่คนเหมือนไปแสวงบุญกันนะ แล้วก็โปรไฟล์ของผู้โดยสารอินเดีย flight เนี่ย ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียว มีรู้สึกว่าคุยง่ายดีลง่าย แล้วก็ ดีลกันเรื่องซื้อของง่ายมาก เพราะว่าเขาเหมือนมีกำลังจ่าย แล้วก็เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยต่อราคาเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อของที่ระลึกด้วยนะ คือมินเซอร์ไพรส์มาก เพราะปกติคือด้วย nature ของคนอินเดียเขาจะเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวมากๆ แล้วก็คิดแล้วคิดอีกเวลาที่จะซื้อของอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะคิดแล้วคิดอีกจริงๆอ่ะ เออ เพราะเงินสำหรับเขาอ่ะมันหามายาก แล้วก็ค่าเงินบ้านเราอ่ะมันเยอะกว่าบ้านเขา เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะใช้จ่ายเนี่ยเขาก็ต้องระวัง บวกกับของบนเครื่องอ่ะราคามันบวกไปมากกว่าของใน airport มากกว่าของในร้านสะดวกซื้อทั่วไป แต่แต่ว่า flight เนี่ยกินกันฉ่ำแล้วก็ซื้อของกันฉ่ำแล้วก็โอเคนะ แบบว่าดีลง่ายไม่ได้แบบวุ่นวายอะไร วุ่นวายแค่ตอน boarding นั่นแหละ เพราะว่ากระเป๋าเยอะแล้วก็บวกกับหลายๆคนก็ไม่รู้ที่นั่งตัวเอง มีคุณลุงคุณป้าสูงวัยแบบคนอินเดียก็เดินทางกันเยอะมากๆเลยเออ แล้วก็กลับมาวันที่หก ตอนตีสามครึ่ง เขาเลยเรียก flight แบบนี้ว่า flight ข้ามคืนหรือว่า flight red eye นะคะ red eye อ่ะจริงๆแล้วอ่ะมินว่าเขาได้ inspiration มาจากการที่เวลาเรามา land กลับมาเนี่ยตาเราแดงเพราะว่าเราอ่ะเหมือนอดนอนอ่ะข้ามคืนไปทำงานใช่ป่ะแล้วก็บวกกับตาเราแห้งเพราะว่าเราบินมาในระยะเวลาแบบหนึ่งแล้วอ่ะของของการทำงานเออมันเลยทำให้ตาเราแห้งอากาศก็แห้งบนเครื่องตาเราก็เลยแดงมันก็เลยเหมือนเป็นแบบเออเป็น flight ที่เขาเรียกกันว่า red eye flight นะคะทุกคน ต่อมาวันที่เจ็ดมินก็ off นะคะจริงๆแล้วอ่ะหลังจาก flight ข้ามคืนอ่ะเรามักจะได้สอง day off ไม่รวมวันที่เรา rest นะแต่ว่ามินน่ะรู้สึกว่าเออ off นานเกินไปเพราะวันที่หกกลับมาเช้าเราก็นอนได้แล้ววันที่เจ็ดเราก็พักผ่อนอีกวันพอแล้ววันที่แปดก็เลยไปรับ flight บินเข้ามานะคะทุกคนจาก off มินก็เลยไปรับเป็น pairing เป็นเอ่อหาดใหญ่หลวงพระบางเข้ามานั่นเองนะคะ report ตอน เจ็ดโมงสี่สิบ ก็คือไม่ได้เช้าตรู่ขนาดนั้นแล้วก็กลับมาตอนบ่ายสามครึ่งนะคะทุกคนก็เป็น timing ที่กำลังดีนะสำหรับมินมินรู้สึกว่าไม่ได้กลับมาช้าจนเกินไปแล้วก็ flight ค่อนข้างสงบคือ flight หาดใหญ่น่ะเป็น flight domestic ที่ค่อนข้างยาวแบบบินหนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงสี่สิบก็แล้วแต่วันนะคะทุกคนวันที่เก้าก็ไปสิงคโปร์ค่ะสอง land report ตอนเช้าตรู่เลยตีห้าสิบนาทีแล้วก็กลับมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีคือเลิกงานไวมากเป็นวันที่แบบ happy กลับบ้านกลับบ้านเร็วชิลๆกลับมาทำนู่นทำนี่ออกกำลังกายโยคะแบบชิลมากแล้วก็อีกวันหนึ่งวันถัดมาจริงๆแล้วต้องไปสี่ land แต่ว่า roster เปลี่ยนโดนตัด flight นะคะจากสี่ land ที่ต้องไปหาดใหญ่ขอนแก่นเปลี่ยนเป็นหาดใหญ่เฉยๆสอง land นะคะทุกคนไป report ตอน เจ็ดโมงสี่สิบ แล้วก็กลับมาตอนเที่ยงตรงเนาะก็ flight นี้ก็โอเคแบบมันเป็น domestic ที่แบบไปกลับก็ได้มาสามชั่วโมงแล้วอะเออประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่แย่เลยเนาะแล้วก็วันต่อมาสิบเอ็ดเป็น standby นะคะ standby ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มแล้วก็วันที่สิบสองเนี่ยจริงๆแล้วอะมิ้นมีเป็นเป็น flight ต้องไปภูเก็ตสอง land ก็ report ตอนช่วงเย็นๆแต่สุดท้ายอะโดนตัดทุกคนคือไม่แน่ใจว่าตัด flight เนี่ยจากการที่ cancel flight หรือว่าแบบเครื่องเสียหรืออะไรไงหรือว่าสภาพอากาศแบบมันไม่ได้ก็เลยโดน standby อีกวันเป็นเวลาบ่ายสามโมงถึงห้าทุ่มแล้วถัดมาก็เป็นวัน off ของมินนะคะทุกคน สิบสาม สิบสี่ off มินก็เลยจัดทริปไปเขาใหญ่กับเพื่อนจริงๆแล้วนัดเพื่อนล่วงหน้าตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนจะถึงเดือนพฤษภาแล้วเพราะว่าเพื่อนมินอะที่มาจากกาตาร์เขามี leave พร้อมกันสองคนเลยก็เลยแบบโอเคไปกันไปทริปเขาใหญ่แบบชิลๆเนาะก็ไปแค่สองวันหนึ่งคืนแต่ว่าแบบใจฟูมากทุกคนคือการที่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนสนิทของตัวเองอะเพื่อนอะไม่ว่าจะแบบ ห่างกันไปนานแค่ไหนแบบกี่วันกี่เดือนกี่ปี แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอกลับมามันก็โบ๊ะบะมันก็แบบมี vibe ของความสนิทความใกล้ชิดกันเหมือนเดิมอ่ะอืมก็เป็น feel เหมือนทริปสาวโสดอะทุกคนแบบไปเที่ยวกันสนุกสนานเล่นมุกห้าบาทสิบบาทโบ๊ะบะมาก มันเป็นเขาใหญ่ที่แบบโคตรสนุกทุกคนเออก็ต่อมา วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด เนี่ยเป็นแพ็คที่เป็นแพ็คการบิน สี่ วันที่ค่อนข้างยาวแล้วก็ เอ่อใช้แรงเยอะสำหรับมิ้นมิ้นรู้สึกว่าเป็นแพ็คที่เหนื่อยที่สุดในเดือนพฤษภาคมแล้ว เพราะว่าบินติดกัน สี่ วัน แล้วก็เป็น pairing การบินที่ยาวทั้ง สี่ วันเลยเนาะเริ่มต้นที่วันที่ สิบห้า เนี่ย มิ้นบินสี่ land ไปอุดรเชียงใหม่ ก็ report ตั้งแต่ตีห้ายี่สิบแล้วก็กลับมาตอนเที่ยงครึ่งค่ะทุกคน คือด้วยความที่วันที่มิ้นไปเขาใหญ่อะมิ้นก็รีบกลับมานิดนึง ก็ตั้งแต่ออกจากที่นั่นตั้งแต่สามโมงสี่โมงกลับมาถึงกรุงเทพก็เลยไม่ค่ำมากเนาะเพื่อที่จะเตรียมตัวไปบินเช้าอีกวัน เพราะว่าพอมิ้น report ตีห้ากว่าๆเนี่ยมิ้นต้องตื่นตั้งแต่ตีสามอย่างเงี้ยเพื่อเตรียมตัวเนาะก็เลยแบบต้อง manage เวลาดีๆ เวลาจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับมาต้องไม่ยมมาก เพราะว่าวันถัดไปมิ้นมีบินสี่ land เลยนะคะ นั่นแหละก็เป็น flight chill ๆไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบ chill ๆเลยเนาะสี่ land ต่อมาทุกคน วันที่ สิบหก ก็มีบินเป็นสอง land เท่านั้นนะคะ แต่เป็น land แบบยาวก็คือไปมาเก๊าไปกลับนะคะ report ตอนเกือบเก้าโมงแล้วก็กลับมาตอนเกือบสี่โมงเย็นนะคะทุกคนก็ เป็นวันที่ค่อนข้างนานสำหรับมิ้นอีกวันนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเหนื่อยตั้งแต่ตอน boarding ตั้งแต่ใน flight ด้วย แล้วก็วันนั้นอะมิ้นอะได้เหมือนอาแบบขอลองทำตำแหน่งที่เหมือนว่าเป็นคนจัดการครัวด้วยนะคะ มันก็เลยแบบมีหน้าที่หลาย ๆ อย่างที่มิ้นรู้สึกว่ามิ้นอะยังไม่ได้ expert ยังไม่ได้ทำจนคล่องมืออะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็พี่หัวหน้าก็ให้โอกาสในการที่จะทำหน้าที่ตรงนี้อะไรเงี้ย เออ ก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยเป็นพิเศษ เพราะว่าแบบ มันเป็นหน้าที่ที่เรายังไม่คล่อง แต่ว่าเราต้องฝึกอีกมากนะคะ เพราะว่าพอเนี่ยเราใกล้จะพ้นโปรแล้ว แล้วเดี๋ยวพอพ้นโปรอ่ะ คือเราควรจะทำงานให้คล่องกว่านี้แล้วเนาะประมาณนั้น วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย มิ้นเก่งมาก มิ้นเอา flight บ่าย flight เที่ยงนะไปแลกเอาเป็น flight เช้าเข้ามานะคะ report วันที่ สิบเจ็ด เนี่ยก็ตอนหกโมงเช้าไปสุราษฎร์ภูเก็ต ก็เป็นสอง pairing ที่แอบยุ่งนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกไปเป็น beach destination เป็นที่ที่ต่างชาติ backpacker คนไทยไปเที่ยวเกาะด้วยนะคะทุกคนทำให้แบบเป็น flight ที่ยุ่งกับการจัดของจัดกระเป๋านะคะ นั่นแหละ แต่ว่าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ลมค่อนข้างแรง แล้วก็มีฝนตกวันนั้นเนาะ ก็กลับมาตอนบ่ายสองครึ่งนะคะ ไม่แย่เลย เพราะว่าออกไปตอนเช้าแบบไม่ได้เช้าตรู่แต่ว่ากลับมาบ่ายสองก็กลับบ้านแล้ว ต่อมาวันที่ สิบแปด นะคะ ก็ report เกือบเจ็ดโมงไปบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดนะคะทุกคนกลับมาตอนบ่ายหนึ่งนิดๆ flight นี้ก็เป็น flight ที่ peaceful มากสำหรับมินนะแบบ รู้สึกว่า happy แล้วก็เจอทีมดีด้วย พี่ๆน่ารักมากๆเลย แบบว่าเป็น dream team สุดๆ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานที่แบบไม่เหนื่อยอะแบบ happy สุดๆเลยแบบยังคงมีรอยยิ้มหลังจากจบ flight นะคะ แล้วก็ วันถัดมาเนี่ยเราได้ off ด้วยเนาะก็วันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ก็เป็นวัน day off ของมินสองวันนะคะพอผ่านแพ็คสี่วันนี้ไปมินรู้สึกโล่งใจมาก เพราะว่ามันเป็นแพ็คสี่วันที่แบบบินยาวแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยเพราะเราออกจากบ้านทุกวันแล้ววันละสี่ land สี่ land สี่ land แล้วมีวันหนึ่งที่ไปมาเก๊าก็คือสอง land ยาวเนาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น standby นะคะ ตอน ตีสองถึงบ่ายหนึ่งแต่ก็ไม่โดนเรียกทุกคน คือ standby เดือนเนี่ยไม่โดนเรียกสักวันเลยเนาะรอดมาได้ยังไงก็ไม่อาจรู้ได้นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะวันที่ ยี่สิบสองแล้วนะคะ report ตอนเช้าหกโมงสี่สิบห้า ไป พนมเปญสุราษฎร์ธานีค่ะทุกคน ก็พนมเปญคือลาวเนาะ flight เนี่ยสำหรับมิ้นท์นะโอเคชิลๆแล้วก็ตอนเช้าด้วยคนก็เลยเหมือนว่าหลับแล้วก็แบบไม่ได้มี request ไม่ได้มีเคสอะไรที่ต้องดิวมากมายนะคะ แล้วก็ คนก็แบบ สลบสลายกันอะไม่ได้ซื้อของไม่ได้สั่งจองอาหารมามากด้วยเนาะแต่ว่าสุราษฎร์เนี่ยก็มีแอบยุ่งอยู่ค่ะหลังๆนะคะ ก็เลยแบบว่าตอนปิดเซลล์ ตอนนับเงินปิดเซลล์อะไรอย่างงี้กันก็วุ่นกันอยู่เนาะแต่ว่าก็ได้ทีมดีมากๆแบบพี่ๆโคตรน่ารักแล้วแบบฮามากอะเออ แล้วก็ชวนคุยกันเรื่องออกกำลังกายแบบถูกคอมากเลย จริงๆ พี่ๆที่สายการบินเนี่ยออกกำลังกายกันเยอะมากเลยนะคะทุกคนมีชมรมตีแบดชมรมแบบเดินป่าเดินเขาก็มีอะเออแบบสุดยอดเลย มินก็เลยแบบ กำลังศึกษาเก็บข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะไปจอยพี่ๆเขาเนาะต่อมานะคะวันที่ ยี่สิบสาม จริงๆแล้วอ่ะจะต้องเป็น flight ไปเวียนเทียนแล้ว report ช่วงสายๆแต่ว่าอยู่ๆโทรศัพท์ก็แจ้งเตือนขึ้นมาว่า you มี roster change พอมินเข้าไปเช็คอ้าวเปลี่ยนเป็น standby ตอน สิบเอ็ดโมงถึงทุ่มหนึ่งซึ่งมินก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่เรียกฉันอีกแน่นอน แล้วก็เขาก็ไม่ได้เรียกค่ะทุกคน เหมือนแบบช่วงเนี้ยอาจจะมี flight cancel ด้วยด้วยสภาพอากาศหรืออะไรก็ตามนะ ก็เลยยกเลิกไปนะคะ แล้วก็มาวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นวัน day off นะคะทุกคนก็มินก็ออกไปลันลาไปต่อยมวยมาเมื่อเช้าทุกคนแบบเหนื่อยมาก เป็นหนึ่งชั่วโมงของการออกกำลังกายที่แบบหัวใจแทบจะระเบิดออกมา เพราะว่ามันเหนื่อยแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเราได้พักยก พักยกแค่ยกแล้วแบบหนึ่งนาทีอ่ะเออ แล้วครูที่สอนมินนะก็มาจากอเมริกานะคะ ทุกคนเขามาจากรัฐรัฐแคลิฟอร์เนีย ก็เลยชวนคุยบอกว่าเออ I ไปเที่ยวมาแบบ I ชอบมากเลยอะไรเงี้ยเออก็ นั่นแหละแบบ happy มากเลยอะไม่คิดว่าจะมีต่างชาติมาเรียนที่ค่ายนี้เยอะนะคะ มินก็ไปต่อยแถวค่ายแถวรัชดามาเนาะแบบสนุกมากเดี๋ยวจะกลับไปอีกนะคะ ภายใน week เนี่ยแหละ นั่นแหละเป็นการเริ่มต้นวันแบบด้วยหยาดเหงื่อแล้วรู้สึกว่ามี energy มากๆแหละ แล้วก็ปกติเป็นคนที่ติดกาแฟไงวันนี้คือเหมือนตอนเช้าไม่ต้องพึ่งกาแฟเลย จริง ๆ แล้วอ่ะมินลืมไปเพราะจริง ๆ แล้ววันที่ยี่สิบสี่มินอะไม่ได้ไม่ได้ off ตั้งแต่แรกนะ แต่ว่ามินอะไปแลกเอา flight ข้ามคืน วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยออกไป แล้วมีคนเอา flight มาแลกกับมินเป็นการที่ให้มิน off วันที่ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบห้าไปทำ flight จริง ๆ แล้วอะทุกคน original จาก roster วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามินต้องไปไจปูร์ประเทศอินเดียนั่นเองนะคะทุกคน เดือนนี้เป็นลูกรักอินเดียได้ข้ามคืนอินเดียมาสองอันแบบงงมากนะ คือแบบไม่ค่อยดึงดูด flight จีนเท่าไหร่เลยทั้งๆที่แบบพูดจีนได้เออ ก็จริงๆเราต้องไป report ตอนแบบหกโมงครึ่งแล้วก็กลับมาเช้าอีกวันกลับมาตอนตีสี่ของอีกวัน แต่ว่าอย่างที่มินบอกไปมินบินข้ามคืนไม่ไหวจริงๆทุกคนเพราะว่ามินน่าเหนื่อยมาก ตอนตอนที่มินลองไปบินข้ามคืนมาแล้วแล้วมินเป็น morning person การที่เราอยู่ๆสลับเวลานอนเวลาตื่นจากเช้ามาเป็นดึกอะมันเลยไม่ได้เลยเออ แล้วโชคดีอะมีคนใจดีมาแลกกับมินแล้วอีกวันได้ off ด้วยไงเออยี่สิบสี่มินก็เลย off นะคะ เกือบลืมไปเลยเนาะโอเค เท่ากับวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยมินก็เลยมี duty ไปบินสี่ land ค่ะทุกคน ก็ไปที่ภูเก็ตเสียมเรียบค่ะทุกคน report ตอนตีห้ายี่สิบแล้วก็กลับมาตอนบ่ายตรงเนาะบ่ายหนึ่งตรง เป็น flight ที่แบบเร็วๆ ชิลๆ แต่ว่าภูเก็ตก็ยุ่งตามเคยนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด จริงๆอะมินอะ off แต่ว่ามินอะไปรับ standby เข้ามา มันก็เลยเป็น standby ตอน สี่โมงของวันที่ ยี่สิบหก แล้วก็ไปจบตอนตีสี่ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ rest ตามสะดวกสบาย แล้วจริงๆวันที่ ยี่สิบแปดอะตอนแรกเป็น flight แต่เป็นวันเกิดของคุณแม่มิ้น มินก็เลยไปแลกเอา flight ออกไปแล้วเอา off เข้ามานะคะ ตอนแรกต้องไปสี่ land ไปเชียงใหม่กระบี่ แต่ว่าสุดท้ายก็ได้ off มาเนาะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย ก็เป็น original อยู่แล้วไปแค่ไซ่ง่อนสอง land นะคะทุกคน report ตอนหกโมงครึ่งกลับมาตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งส่วนวันที่ สามสิบ ก็มีไปสี่ land ทุกคนไปชุมพรนราธิวาสนะคะ report ตอนหกโมงยี่สิบห้าแล้วก็กลับมาตอนบ่ายสองโมงเนาะถือว่าเป็นเดือนที่บินไปบินมากลายเป็นเดือนที่บินชิลซะงั้นมีแค่ช่วงกลางๆเดือนที่มินบอกไปพักสี่วันที่แบบบินบินหนักหน่วงนิดนึงสำหรับมินเนาะนอกนั้นคือบินชิลแบบบินหนึ่งหยุดสองบินหนึ่งแล้วก็หยุดสองแล้วก็ standby อะไรเงี้ยแล้ว standby พอมันไม่โดนเรียกอะมินก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยอะวัน standby แต่ก็แค่แบบมีชุดไว้ในรถมีเอ่อเครื่องสำอางไว้พร้อมอยู่แล้ว สมมติถ้าเขาเรียกให้ออกเราก็ไปได้เลยเนาะอ่ะลืมไปวันสุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด เป็น Office Duty นะคะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมง เรียกเข้าออฟฟิศเพื่อไป คุย wrap up การทำงานตลอด สาม เดือนที่ผ่านมา เพราะว่ามันเป็นวันแห่งการพ้น probation ของมินนั่นเองทุกคน จริงๆวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ที่จะถึงเนี่ย เท่ากับว่ามินน่ะจะอยู่กับ Air Asia มาครบ หก เดือนแล้วทุกคน ไวปะ แต่ว่า หก เดือนตั้งแต่นับตั้งแต่เอ่อเริ่ม train นะทุกคน นับตั้งแต่ใช่ นับตั้งแต่เริ่ม train แต่ว่าถ้านับการบินอะมินบินมา สาม เดือนแล้วทุกคน ถึงปลายเดือนนี้ก็คือจะเป็น สาม เดือนเต็มนะคะ ที่บินมา ถ้าไม่นับแบบช่วงทดลองบินตอนปลายเดือนกุมภาทุกคนเวลาผ่านไปไวมาก ไวมากจริงๆ คือถ้าพูดตามตรงหลายคนยังติดภาพลักษณ์ที่มิ้นเป็นแอร์แขกอยู่ใช่ป่ะบางคนยังทักมาอยู่อะไรเงี้ยว่าแบบบางคนไม่รู้ค่ะว่ามิ้นออกมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกคนมิ้นออกมาได้สักพักแล้วอะมิ้นรู้สึกว่าแบบอีกแป๊บนึงก็จะครบปีแล้วนะ ตั้งแต่แบบมิ้นลาออกมาลาออกมา ถ้าช่วงถึงช่วงตุลาปีเนี้ยก็คือมิ้นออกจากกาตาร์มาครบปีหนึ่งพอดี เออมิ้นรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเวลาผ่านไปไวจริงๆนะคะ เราก็เลยต้องใช้ชีวิตทุกวันให้คุ้มค่าแล้วก็ life is too short to be unhappy ทุกคนคือชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่เราจะไม่มีความสุขจริงๆเนาะมินก็เลยแบบรู้สึกว่าทำทุกวันให้เต็มที่ทุกวันที่มินไปบิน มินจะมีรอยยิ้มให้กับตัวเอง ให้กับเพื่อนร่วมงานให้กับผู้โดยสารอยู่เสมอ เรา spread positivity แล้วก็ good energy ให้กับทุกๆคนในทุกวันเนาะนั่นแหละก็เลยแบบเป็นสิ่งที่อยากฝากอยากแชร์ไว้ให้กับทุกๆคนที่เป็นคนสู้งานเหมือนกัน อยากบอกว่าการที่จะมีวันที่ดี เราก็ต้องสร้างวันที่ดี energy ดีๆ เริ่มต้นจากตัวเราเริ่มต้นจาก inner self ของเราเนาะเพราะว่างานแอร์มันเหนื่อยทางด้านจิตใจมากนะ คือมิ้นย้ายจาก full service มาเป็น low cost ก็จริงแบบงานลักษณะงานอะ load ของงานอะมันน้อยกว่าจริง แต่ว่าความหนักหน่วงทางด้านจิตใจอะมันก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะมันเป็นงานบริการทุกคนเราเจอคนหลากหลายรูปแบบ แต่สุดท้ายแล้วอะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเรามัน refresh แล้วก็รู้สึกสามารถที่จะมองหาความสุขเล็กๆ ให้ได้ในทุกๆวันเนาะนั่นแหละนี่เป็นสิ่งที่มินอยากบอกอยากแชร์ทุกๆคนว่าเออบางคนแบบเห็นมิน happy มีแบบ smiley face all the time ทำไมแบบเป็นคนแบบนี้ได้ เพราะว่าเราต้องเริ่มจากข้างในของเราจริงๆนะ พยายามเหมือนแบบกล่อมตัวเองว่าวันเนี้ยฉันจะยิ้มให้ตัวเอง ฉันจะหาเรื่องที่มันทำให้ฉันมีความสุขหรือยิ้มได้ อย่างน้อยเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะประมาณนั้นเนาะทุกคน ก็เนี่ยแหละเป็น roster ในเดือนพฤษภาคมนะคะทุกคนจริงๆแล้ว roster เดือนหน้าเดือนมิถุนายนนะออกมาแล้วออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละอืมแล้วมินก็แลกกับใครไม่ค่อยทันเลยทุกคนเออแบบทุกคนเขาไวมากมินเลยรู้สึกว่าแบบเป็นเต่าล้าหลังมากเออ anyways โอเค เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเช่นเคยเนาะไว้เจอกันใหม่ใน monthly roster เดือนหน้านะคะ แล้วก็ติดตามคลิปอื่นๆได้ในช่อง LALALACE ค่ะทุกคน บ๊ายบาย